ไม่ไปเรื่อยๆลูกทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่
Phải cái gì trong không, trong không không đi liên.
ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะยิ่งกว่าไม่ไม่ ไม่หรือว่ายิ่งกว่า
Nó sẽ hơn cả không không không, hơn cả
ตัดไม่ตัด เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไร้ร่อง รอยล้างลูกว่างล้าง
Nó sẽ trở thành có dấu vết, đều có trống không được.
นะ แค่ไม่มันก็แค่ ตัด
Cái mở không thì bộ
นะ สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในไม่ ในไม่ไม่ไป
Thứ mà không phải cái gì trong không, trong không không đi cùng nhau
ด้วยการหลุดนอกเหนือตัดนอกเหนือไม่ ตัด
thì ta hãy vượt ngoài tắt, vượt ngoài không.
นี่ จะไปอยู่แค่ตัดแค่ไม่ตัดแล้วมันจะ เหนื่อยทุกกิริยา
Giới hạn ở tắt và ở không tắt thì mệt mỏi, khổ.
เมื่อยนะ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่
Không phải, không phải cái gì trong phải, không phải
นั่นแหละทุกอย่างเลย ลูก สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่ง ตัวไม่ใช่
Thứ mà nó không phải, ngay cả cái không phải.
สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในใช่ ในไม่ใช่
Thứ mà nó không phải cái gì trong phải, cái gì trong
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่
không, không phải cái gì trong không,
มันจะได้ยิ่งกว่าเปิดยิ่งกว่าปิด สิ่งที่ไม่มีขอบเข
thì cả mở cả đóng.
ต มันจะได้เนื้อหาเดียวกัน กับสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเรียก
Thì nó chỉ là một gốc cùng với thứ mà không có giới hạn,
ว่าไร้ร่องรอยล้าง ไปว่าง
gọi là không vết trở đi.
ล้างไป กันแบบไม่มีขอบเขตเหมือนเดิม ไม่แค่นี้ไม่ แค่นั้นไม่แค่
Không có giới hạn,
ไหนไม่แค่อะไร
không giới hạn này, không giới hạn nọ, không giới hạn.
ถอยก็ไม่ใช่อะไรในถอยในไม่ถอยนะนะ
Phải cái gì?
จะได้ไล่ร่องรอยล้างเลย หมดอริยมรรคหมดอริยผลหมดอริยมรรคอริยผล
Thánh quả,
มรรคปริชนมรรคอริยะก็จบไปด้วยกัน
thánh đạo kết thúc.
จะได้หมดตัวคอยติดหมดตัวคอยหลุด หมดตัวคอยละไม่ละละก็ไม่ใช่อะไรในละในไม่ละนั่นแหละ ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่นั่นแหละลูกทุกอย่าง ลองกันไปนะ ใช้สิ่งที่ไม่ใช่ จิต
Sử dụng thứ không phải tâm.
เรียกว่าไร้ร่องรอยล้างว่างล้างทุกสิ่งทุกอย่าง
Mọi
ใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิต
sử dụng thứ mà không phải tâm.
ล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆ
Lừa luân hồi
คำว่าโปรดในที่นี้ก็คือ
Sử dụng
ก็ไร้ร่องรอยล้างว่างล้างนั่นแหละดับล้างนั่นแหละนะ จะดับล้างก็ตามไร้ร่องรอยล้างก็ตาม ว่างล้างก็ตามนะ เนื้อหาหลักในการโปรดสังสารวัฏของ
Cốt tủy then chốt trong sự lấy độ
องค์พุทธองค์มหาบารมีทั้งหลายเลย
luân hồi của chư Phật chư Đại Bồ Tát.
ดังนั้นจิตเนี่ยมันจะเป็นสิ่งแค่อุปโลกใช้งานชั่วครู่ชั่วคราว
Dùng làm việc tạm,
แต่มันไม่ใช่สิ่งยึดติด
nhưng nó không phải là thứ gì.
ดังนั้นก็ไม่ใช่อะไรใน จิตเป็น
Thế lại không phải lấy ở trong tâm cho được,
ไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่
phải lấy ở trong phải, trong không phải cho được.
เป็น ไม่ก็ไม่ใช่อะไรใน ไม่ในไม่ไม่เป็น
Không thì không phải lấy ở trong không, trong không không
จะได้ปลดล็อก ทั้งหมด
Thế thì mở khóa cho hết.
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่เป็นจะ
Không không phải lấy ở trong không, trong không không cho được, mở khóa.
ได้ปลดล็อก จะมาล็อกอยู่แค่ทิฏฐิไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
Thì khóa lại được tư tưởng không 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 không, ái tư tưởng, ảo tưởng chấp tư tưởng không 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 không,
ตัณหา ทิฏฐิอุปทาน ทิฏฐิ ไม่ ไม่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  จะได้ปลดล็อก
Thế thì mở khóa
จากอุปทานทิฏฐิ จากตัณหา
từ ảo tưởng
ทิฏฐิ จากโมหะ
tư tưởng, từ tham ái tư tưởng, từ ảo tưởng tư tưởng.
ทิฏฐิ ไม่เอาก็ไม่ใช่อะไรใน เอาในไม่เอาเป็น
Không lấy thì không phải lấy ở trong lấy, trong không lấy cho được.
ไม่ใช่อะไรในเอา ในไม่เอาเป็น
Không phải lấy ở trong lấy, trong không lấy cho được.
จะได้ปลดล็อกอุปทาน
Thế thì mở khóa ảo tưởng chấp mắc tư tưởng, tham ái tư tưởng, ảo tưởng tư tưởng, lấy không lấy, lấy không lấy, lấy không lấy.
ทิฏฐิตัณหา ทิฏฐิโมหะ ทิฏฐิ เอาไม่เอา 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 แล้วก็ ปโลกสิ่งที่ ไม่มีขอบเขต
Lừa cả bờ thứ mà không có giới hạn.
เนี่ย สลายสังสารวัฏไปเรื่อยๆ
Giải thể luân hồi đi hết,
ล้างสังสารวัฏไปเรื่อยๆ
lừa luân hồi đi hết.
กรรมอันใดของโลก ธาตุสังสารวัฏ
Bất cứ nghiệp nào của
นะที่มีต่อ คุณรัตนตรัย
luân hồi mà đã từng có với ơn Tam Bảo và đã từng có với chư Phật, chư Đại Ba La Mật, chư Độc Giác Phật,
มีต่อองค์พุทธองค์มหาบารมี ปัจเจกพุทธะ แล้วอรหันต์เจ้าทั้ง หลายทั้งปวง
Bậc A La Hán, các
นะ องค์มหาโพธิสัตว์องค์พระ โพธิสัตว์องค์มหาบารมี
chư Đại Bồ Tát, chư Bồ Tát, chư Đại Ba La Mật.
ในทุกๆรูปแบบแห่งการอุป โลกทั้ง
Tất cả mọi sự cùng cả cả sắc pháp và danh pháp tất thể,
รูปธรรมและนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดถึง สัจจะแห่งการตรัสรู้
bao gồm đến
แห่งองค์พุทธ
sự thật của sự giác ngộ của Đức Phật của các chư Đại Ba La Mật mà đã từng có
มหาบารมี ทั้งหลายหากเคยมีกรรม ในการเพิกเฉยมันเฉย มาเคยปฏิเสธ
có lời tạng lời
มา
đã từng từ chối,
เคยขัดแย้ง มาเคยคิดต่างเห็น
đã từng xung đột,
ต่างมา
đã từng suy nghĩ quan điểm khác biệt,
นะเคยกีดกันขัดขวางใน การโปรดมา
từng ngăn chặn cản trở sự cứu độ
ทุกสิ่งทุกอย่าง กรรมของทุกหมู่
mọi thứ mọi điều nghiệp của mọi nhóm một tổng có.
เหล่าชั้นภูมิอโหสิ
อโหสิ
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 กรรมทางโลกกรรมทาง
Mọi nhóm, mọi hội, mọi tộc, mọi nghiệp đều gây ra nghiệp pháp
ธรรมกรรมในตัว ปฏิบัติบำเพ็ญ นะทุกสิ่งทุกอย่าง
tu luyện thực hành.
เอออโหสิ
อโหสิ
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 อโหสิ